อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับ Pick a Card EP ที่ 127 กับหัวข้อที่มีชื่อว่าจะสมหวังในสิ่งที่หวังไหมนะคะ ค่ะสำหรับ Pick a Card EP นี้ก็จะมีตัวอักษรให้เลือกทั้งหมด 6 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็มีตัว S T R O N G นะคะ Strong นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกติกาก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้นึกถึงเรื่องที่เราแบบ อยากที่จะถามว่าที่เราหวังเนี่ย มันจะสมหวังไหม มันจะสำเร็จไหมประมาณนี้นะคะ ค่ะ พออธิษฐานเสร็จแล้วก็ให้ทุกท่าน นะคะ เลือกตัวอักษรที่ท่านรู้สึกว่าถูกชะตาหรือดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอปจะให้เวลาสักครู่นะคะ เพื่อให้ทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ได้ตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ แอปหวังว่าทุกท่านคงจะเลือกตัวอักษรที่ท่านถูกใจได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอปจะเริ่มเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ จะเริ่มที่ตัว S ก่อนเลยนะคะ แอปขออนุญาตเก็บที่เหลือออกก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัว S กันเลยนะคะ ขอขยับนิดนึง อ่ะ เรามาดูตัว S กันนะคะว่า สิ่งที่คุณหวัง ไว้เนี่ย มันจะสมหวังหรือเปล่านะคะ คนที่เลือกตัว S นะคะ ใบแรกเลยได้ตึกถล่ม Tower นะคะ เอ๊ะ อย่างนี้ หัวกลับ ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเราผิดด้าน อ๋อ ต้องอย่างนี้สิ โอเค อ่ะ ใบที่สอง 10 เหรียญนะคะ ใบที่สาม 9 ดาบค่ะ แล้วใบที่ 4 The Star นะคะ เดี๋ยวขอจัดระเบียบไพ่แป๊บหนึ่ง มันดูแบบ มันต้องติดติดกัน โอเค เรียบร้อย สำหรับคนที่เลือกตัว S นะคะ จะสมหวังในสิ่งที่หวังไหม จากหน้าไพ่ก็จะมี Tower 10 เหรียญ 9 ดาบ The Star แอปจะบอกว่าสิ่งที่คุณหวังเนี่ย มันจะสมหวังนะคะ แต่กว่าจะสมหวังก็ทรหดมากเลย เหมือนแบบต้องเจอสารพัดคำดูถูก ต้องเจอแบบ คนที่เขาแบบไม่ support เราหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติ ใครดูถูกเราเยอะๆอ่ะให้เราพยายามเอาแรงผลักดันตรงเนี้ย เอาคำดูถูกมาผลักดันเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอะค่ะ แล้วมันจะทำให้เรามีแรงฮึดสู้แล้วก็ตั้งใจแล้วก็เราจะสามารถสมหวังแล้วก็สำเร็จได้ นะคะ เหมือนคนที่เลือกตัว S เนี่ย สิ่งที่คุณหวังอะมันสำเร็จแน่นอน แต่ว่าคุณต้องใช้พลังกายพลังใจ ในการที่จะแบบว่าฮึดสู้ในการที่จะทำมันด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะสำเร็จอะค่ะ เพราะว่าคนที่เลือกตัว S เนี่ยเหมือน คนค่อนข้างดูถูกเยอะหรือคนค่อนข้างจะสบประมาทเราเยอะว่าเราไม่น่าจะสำเร็จหรอกกับสิ่งที่เราจะทำนะคะ แต่ผลสรุปของคำตอบก็คือสมหวังค่ะ เพราะว่าตัวเราโดนดูถูกเยอะก็เลยเหมือนฮึดสู้แบบเฮ้ยฉันจะเอาชนะคำดูถูกเหล่านั้น และทำให้พวกเธอเห็นนะว่าฉันอะทำได้ แล้วคุณก็ทำได้จริงๆค่ะ ตัว S นะคะก็คือสมหวังค่ะ ต่อไปตัว T ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัว T กันว่า สิ่งที่คุณหวังอะจะสมหวังหรือเปล่า ใบแรก นักรบดาบค่ะ ใบที่สอง สองไม้เท้า ใบที่สาม เจ็ดไม้เท้า และใบสุดท้าย 6 ไม้เท้าโอ้ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับ คนที่เลือกตัวที สิ่งที่คุณหวังจะสมหวังไหมโอ้จากหน้าไพ่คือแบบสุดๆเลยอะ เหมือนมันไม่ใช่สมหวังเพราะว่าดวงอะค่ะมันสมหวังเพราะว่าตัวคุณเองนั่นแหละเป็นคนทำให้เรื่องเนี้ยมันสมหวังเองเพราะว่าคุณนะมีความพยายามเนี่ยนักรบดาบคุณสู้มากคุณกำดาบแล้วคุณแบบ เฮ้ยแบบฉันไม่ยอมฉันจะไฟฉันจะสู้ให้ถึงที่สุด แล้วก็แบบ แล้วคุณเองก็แบบมีอาจจะมีแบบ อาจจะไม่ได้มีเพื่อนฝูงหรืออาจจะไม่ได้มีใครช่วยเยอะแต่ก็มีคนที่ช่วยเราจริงๆมีแต่ว่าน้อยแต่สิ่งที่เขาช่วยเราเนี่ยมันเป็นการช่วยที่แบบยิ่งใหญ่อะถึงเราจะไม่ได้แบบมีคนช่วยเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราอาจจะมีสักคนสองคนที่มาช่วยเราแล้วเขาช่วยเราทำให้เราสำเร็จมากๆนะคะคนที่เลือกตัวทีเนี่ย ก็คือสิ่งที่คุณหวังไว้อะสำเร็จชัวร์ค่ะเพราะว่าตัวคุณพยายามมีเพื่อนหรือว่ามีคนที่เขารักคุณจริงๆที่เขาช่วยเรา แล้วตัวคุณก็แบบมีกำลังใจแล้วคุณก็จะเอาชนะศัตรูเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างแล้วก็จะสำเร็จในที่สุด6ไม้เท้านะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคืออาจจะเหนื่อยอาจจะใช้เวลาแต่ก็สำเร็จแน่นอนสู้ๆค่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวทีนะคะ อ่ะต่อไป ตัว R ค่ะ เรามาดูตัว R กันนะคะว่า คนที่เลือกตัว R เนี่ย จะสมหวังในสิ่งที่คุณหวังหรือเปล่านะคะ ใบแรกได้1ถ้วยค่ะ ใบที่2ได้8ถ้วยค่ะ ใบที่3กงล้อโชคชะตา แล้วใบสุดท้าย ได้10ถ้วยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกตัว R สิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวังไหม จากหน้าไพ่เนี่ย สมหวังค่ะคือสมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องความรักก็ ประมาณว่า เหมือนคุณกับเขาอะยังไงก็ไม่แคล้วกันนะเพราะเป็นเนื้อคู่กันนะยังไงก็จะต้องได้อยู่ด้วยกันได้แต่งงานได้ใช้ชีวิตคู่ได้สมหวังในความรักซึ่งกันและกันในที่สุดนะคะถึงแม้ว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึงหรือช่วงแรกๆอาจจะต้องผิดหวังบ้างอะไรบ้างแต่ในที่สุดก็จะสมหวังอันนี้ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์คือดีเลยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องอื่นๆประเด็นอื่นๆก็สมหวังอยู่ค่ะเหมือนอันนี้น่าจะสมหวังเพราะว่าแบบโชคช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือน เบื้องบนอาจจะเห็นว่าเราแบบ เป็นคนดีจิตใจดีล้มเหลวหรือว่ามีความแบบ เหมือนน่าสงสารอาจจะแบบไม่ค่อยสำเร็จในบางเรื่องมาหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะช่วยสงเคราะห์เราให้เราสมหวังในที่สุดอันนี้น่าจะเป็นดวงช่วยอะค่ะเหมือนสำหรับคนตัว R สิ่งที่หวังไว้จะสมหวังไหมสมหวังค่ะเพราะว่าเบื้องบนหรือว่าบุญเก่าเราหรือสิ่งดีๆที่เราเคยทำไว้อะมาตอบแทนเราให้เราแบบสำเร็จมากๆเลยอะค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นคำตอบของตัว R นะคะก็คือสมหวังค่ะ ต่อไปตัว O ค่ะ มาดูตัว O กันนะคะว่า สิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ย จะสมหวังไหมนะคะตัว O ใบแรกได้ The Fool ค่ะ ใบที่สองหกดาบค่ะ ขออนุญาตจัด โอเค ใบที่สามหนึ่งเหรียญค่ะ แล้วใบที่สี่ กงล้อโชคชะตา โอเค ขอขยายกงล้อหน่อยนะคะกลัวมันแบบ พลิกผันหรืออะไรอย่างเงี้ย The Lover อ่ะโอเคสำหรับ คนที่เลือกตัว O นะคะสิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวังไหม จากหน้าไพ่อ่ะ คือสมหวังค่ะแต่ต้องใช้เวลา สักระยะหนึ่งมันถึงจะแบบสมหวังถึงจะเห็นผล นะคะในกรณีเรื่องความรักสมมุติว่ามา อธิษฐานเรื่องความรักว่าจะสมหวังไหมก็สมหวังอยู่ค่ะแต่ว่าก็ ต้องอดทนมากๆต้องพยายามอย่าเอาใจเราอะไปจริงจังกับความรักครั้งนี้มากเหมือนพยายามทำตัวสนุกสนานร่าเริง แบบไม่ซีเรียสไม่ได้คาดหวังแบบนี้จะดูแบบสมหวังมากๆเลย นะคะอันนี้เป็นในกรณีเรื่องความรักก็ถือว่าสมหวังอยู่ค่ะหรือถ้าเป็นเรื่องเงินทองธุรกิจหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอารมณ์ว่า สมหวังเหมือนกันแต่มันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตาม step ของมันนะคะแล้วในที่สุดก็จะได้ดั่งใจเราหวัง คือกองเนี้ย มันสมหวังค่ะแต่ว่าต้องใช้เวลาต้องอดทนคืออย่าไปเครียดกับมันต้องแบบเป็น The Fool อะแบบ ทำตัวสนุกสนานเฮฮาไม่ต้องไปซีเรียสมาก แบบใช้ชีวิตให้สนุกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็สมหวังของมันเองเมื่อถึงเวลาของมัน นะคะโอเคค่ะอันนี้ตัว O ก็สมหวังอยู่ค่ะ ค่ะต่อไปตัว N ค่ะ ค่ะมาดูคนที่เลือกตัว N นะคะว่าจะสมหวัง ในสิ่งที่หวังไว้ไหมนะคะ ใบแรกเลย The Sun ค่ะ ใบที่สอง สี่ดาบ เด็กดาบค่ะ ใบสุดท้าย เจ็ดเหรียญ ค่ะสำหรับคนที่เลือกตัว N สิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวังไหมแอปมองว่าตัว N เนี่ย มีโอกาสสมหวังอยู่ค่ะถ้าคุณ แบบไม่ท้อไปกอดกลางคันหรือว่าไม่รำคาญไม่หงุดหงิดแบบเฮ้ยไม่เอาแล้วฉันไม่ทำสิ่งนี้แล้ว คือเราต้องแบบมีความมุ่งมั่นยาวๆให้ตลอดอะค่ะ เราถึงจะสำเร็จถ้าใครสมมุติตัวเอ็นมาอธิษฐานเรื่องงานเรื่องเงินหรือ เรื่องความร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยคือตัวคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังแต่ว่า คือต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วก็ทำให้มันแบบ วางแผนมั่นคงยาวๆไปเลยคุณถึงจะสำเร็จนะคะก็คือทำทุกวันตั้งใจตั้งใจไปเรื่อยๆห้ามแบบห้ามเบื่อก่อนอะ ประมาณว่าห้ามแบบอุ๊ยเซ็งฉันไม่ทำแล้วฉันละทิ้งแล้วฉันนอนดีกว่าอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเพราะว่ากองเนี้ยมันมีเกณฑ์สำเร็จแต่ว่ามันมีสี่ดาบกับเด็กดาบใช่ไหมมันก็จะหมายถึงว่าตัวเราอาจจะแบบ ความพยายามในใจเรามัน อาจจะไม่ได้ยาวเหมือนคนอื่นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจ แบบเฮ้ยฉันมุ่งมั่นมากเลยฉันจะไฟฉันจะแบบฝืนใจตัวเองให้แบบทำให้ตลอดรอดฝั่งอันนี้คือสำเร็จแน่ๆ ค่ะค่ะก็ถือว่า อยู่ที่ตัวเราอันนี้ <laughs> นะคะแต่เกณฑ์สำเร็จก็มีสูงอยู่เพราะตัวเราเป็นเดอะซันอะ เราก็มีเกณฑ์เพราะเราเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่แบบใครๆก็พร้อมที่จะแบบ สนับสนุนช่วยเหลือเราหรือเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีบุญเก่าอะไรติดตัวมาคิดว่าถ้าหวังอะไรไว้อะน่าจะสำเร็จอยู่แต่ตัวเราต้องขยันนะต้องสู้ด้วยถึงจะสำเร็จนะคะโอเคค่ะ ค่ะต่อไปตัวสุดท้าย <coughs> ตัว G ค่ะ มาดูตัว G กัน ตัว G จะสมหวังในสิ่งที่หวังไหมนะคะ ใบแรกเลย5เหรียญจ้า ใบที่2 Justice ค่ะ ใบที่3ราชาดาบค่ะ แล้วก็ใบสุดท้าย4ดาบ อ่ะ สำหรับ คนที่เลือกตัว G สิ่งที่เราหวังเนี่ยจะสมหวังจะสำเร็จไหมก็ อันนี้ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าไพ่ที่เปิดมาดูแบบเหนื่อยๆอ่ะดูมันท้อๆไงไม่รู้อ่ะแล้วก็แบบ ถึงแม้ว่าเราจะดูตั้งใจจริงขนาดไหนแต่มันก็ดูมีอุปสรรคติดขัด ทำให้แบบสิ่งที่เราหวังไว้อ่ะมันอาจจะยัง ยังต้องพักไว้ก่อนนะมันยังไปต่อไม่ได้คือ ยังไม่สำเร็จอะประมาณนี้คือภาพหน้าไพ่มันไม่สำเร็จอะมันเหมือนกับ เราอาจจะยังอยู่ในช่วงภาวะที่แบบดวงอาจจะยังไม่ดีในตอนนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องพักเรื่องที่เราหวังไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ ดวงเปิดแล้วค่อยว่ากันใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้น่า จะยังไม่โอเคอะค่ะดูแล้วสิ่งที่เราหวังน่าจะยังไม่สมหวังเท่าไหร่ค่ะ อันนี้อาจจะต้องแบบ รอสัก 3-4 เดือนแล้วค่อย มาว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงต่อนะคะคือตัว G ก็คือสิ่งที่หวังไม่สมหวังค่ะโอเคค่ะ ค่ะโอเคค่ะจบแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card EP ที่127จะสมหวังในสิ่งที่หวังไหมก็จบแล้วนะคะค่ะแอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังมาติดตามชมกันนะคะค่ะก็ยังไงขอตัวไปก่อนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ